สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องออกมาสำรวจราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก่ตลาดชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่ 29 เมษายน 2566 เป็นเสาร์ที่ อากาศเย็นเนื่องจากเมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับแต่ว่าตลาดนี้เพิ่นบ่ตกพี่น้องแต่ว่าตกไกลเคียงจังหวัดยโสธรนี่ตกแห้งอยู่พี่น้องนะครับผมก็เฮ็ดให้อากาศ ชุ่มชื้นขึ้นมาแน่เนาะเย็นขึ้นมาแน่กะร้อยเอ็ดเฮากะรอนะครับรอจักหน่อย นะครับในช่วงนี้กะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน กะกำลังสิย่างเข้าสู่ต้นฤดูฝนแล้วพี่น้องเดือนพฤษภาคมนี่ก็เป็นเดือนแห่งฤดูฝนแล้วเนาะย่างเข้าต้นฤดูฝนกะชาวเกษตรกรเฮาชาวงัวเฮากะรอฟ้ารอฝนเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นกะ หว่านข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะลงไม้ลงมือเฮ็ดนาแล้วบางคนก็รอฝนอยู่ บางคนก็ยังบ่ทันได้ไถนานะครับเนื่องจากรอฝน ถ้าไถช่วงนี้มันแล้งอยู่มันก็แก่นเนาะพี่น้องเนาะไถบ่ได้ก็รอไปอีกจักคราวเนาะพี่น้องเนาะรอเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮา <laughs> อยู่ใต้ฟ้าก็ต้องรอเนาะพี่น้องรอตามธรรมชาติอ่ะเฮามาเว้าถึงงัวมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามนะครับผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะชมบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศทั่วไปของงัวนะครับผม มาพาเลาะก็สิบ่ได้เปิดราคาแล้วพี่น้อง สิพาเลาะแล้วก็พูดจาภาษางัว โสขี้เลกัน ว่าเป็นหยังช่วงนี้งัวนะครับผมราคาคือตกแห้งแท้เอาตามความคิดเห็นของผมนะครับพี่น้องแล้วก็ประกอบกับประสบการณ์นะครับผมเอามาวิเคราะห์นะครับเบิ่งว่าเป็นหยังราคางัวคือตกแห้งแท้พี่น้อง บางตัวราคานะครับผมงามๆแต่ก่อนนี่ราคา 50,000 60,000 หรือเฉียดแสน ทุกมื้อนี่ก็ 3,000 อัดสด 30,000 40,000 นี่ถือว่างามแล้วพี่น้องซุมื้อนี้นะครับ 40,000 ก็ถือว่างามก็ถือว่าตกลงเป็นครึ่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา นี่ก็คือภาวะขาลงของราคางัวทุกมื้อนี้ ถามว่าพ่อค้าจากต่างชาตินะครับผม กัมพูชา นะครับผมเวียดนามเข้ามาบ่เข้ามาพี่น้องเห็นนะครับผมเห็นทุกมื้อนะครับตลาด บ่ว่าตลาดยโสธรตลาดร้อยเอ็ดที่ผมมานะครับผมก็เห็นทุกมื้อเลยพี่น้อง เพิ่นก็มาซื้อนะครับผมมาขายนะครับมาซื้อละส่วนใหญ่ซื้อจากไทยแต่เป็นหยังราคางัวคือบ่ขยับนะครับ นี่ก็เฮาต้องมาคิดนะครับวิเคราะห์เบิ่งว่าเป็นหยัง เพราะว่าหลายท่านหลายคน กำลังรอราคาอยากขายอยู่แต่ว่าราคามันบ่ทันขยับก็เลยอดไว้ ผู้ที่อดได้ก็อดเนาะพี่น้องเนาะผู้มีต้นทุน ในการซื้อหัวอาหารในการบำรุงรักษางัวเฮาในการเลี้ยงก็รอได้แต่บังเอิญหลายท่านหลายคน นะครับผมเกษตรกรหลายคนที่รอบ่ได้ก็มีพี่น้อง ก็จำเป็นต้องขายเนาะ บางเทื่อนะครับเฮาจำเป็นต้องใช้เงิน ขายถูกก็ต้องขายนี่คือ สภาวะทุกมื้อนี้พี่น้อง ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมาวิเคราะห์นำกันมาชมตลาดก็วิเคราะห์ราคาไปนำพี่น้องนะครับผม เป็นหยังคือบ่ขยับจักเทื่อผมก็รอว่าในช่วงนี้น่าจะแล่นราคา ก็ยังบ่ขยับพี่น้องก็ ผมได้วิเคราะห์อยู่3ข้อพี่น้อง มาวิเคราะห์ซอยกันแต่ว่าตามความคิดเห็นของผมหนึ่งนะครับผม ตามที่ผมทราบมาตามที่ได้ยินข่าวเนาะพี่น้องเนาะตามตลาดนัด ผมสังเกตเบิ่งก่อนตลาดจะเปิดนะครับผมมื้อนึงสมมุติ จังหวัดร้อยเท่าเปิดวันเสาร์ตลาดเปิดวันเสาร์ เย็นวันศุกร์นี่ หรือวันศุกร์แลงๆนี่จะเห็นรถ พ่วงรถ ใหญ่นะครับผมขนงัวมาล่ะขนงัวมาเพิ่นเอามาขายนะครับผม บางพ่วงก็มาเป่าเพื่อจะมาซื้อ นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมเห็น ถูกงัว มาลงเพื่อขายเพื่อจำหน่าย ซึ่งผมเดาว่ามันจะบ่แม่นงัวเกษตรกรเฮาส่วนใหญ่จะเป็นงัวมาจากทางภาคตะวันตกของเฮาเนาะทางกาญจนบุรีราชบุรีทางพุ่นนี่ผมได้ยินมานำนะครับผมได้ยินจากนายฮ้อยเพิ่นว่า สิให้มันแพงได้จังได๋งัวมาจากพุ่นพม่าพุ่นว่าอันนี้จริงบ่จริงผมบ่ยืนยันพี่น้องแต่ได้ยินนายฮ้อยเพิ่นเว้าอีหลีนะครับผมว่าเอางัวมาปล่อยลงถูกๆก็เฮ็ดให้ราคางัวบ้านเฮา นะครับผมโดยเฉพาะเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว รายย่อยเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้รับผลกระทบจากราคางัวเพิ่นเอามาถูกเพิ่นก็มาขายถูกเนาะเฮาต้องการราคา โดยต้นทุนการเลี้ยงเฮามันบ่ธรรมดาเด้พี่น้องโดยเฉพาะหัวอาหารก็ยังแพงอยู่ต้นทุนเฮาบ่ได้ถูกเฮาสิขายถูกๆคือเพิ่นสู้เพิ่นบ่ได้พี่น้อง เฮาก็จำเป็นต้องรอราคาเนาะ ก็สำหรับผู้รอบ่ได้ก็จำเป็นต้องยอมขาดทุนนะพี่น้องเกษตรกรเฮายอมขาดทุนนี่สาเหตุหนึ่งเด้ผมว่า มาจากงัวต่างชาติทะลักเข้ามานะครับผมโดยที่พ่อค้าเฮาล่ะนายฮ้อยเฮาล่ะเอาเข้ามา อาจจะเป็น นายฮ้อยจากทาง ที่ผมว่านะครับผมเข้ามาจากต่างชาตินะครับผมเอางัวเข้ามาหรืออาจจะเป็นงัวเพิ่นเลี้ยงอยู่แถว ทางตะวันตกซึ่งเพิ่นเลี้ยงหลายได้ทางพุ่นพี่น้องเลี้ยงหลายๆ วัวไร่ทุ่งที่เฮาเห็นในคลิปในYouTube เนาะพี่น้องเนาะหลายเพิ่นก็ยกชุดมามันอาจจะได้ถูกราคาจะถูกเพิ่นก็จะมาขายให้ต่างชาติซึ่งต่างชาติส่วนใหญ่เพิ่นจะมา อยู่ตลาดภาคอีสานเพราะฉะนั้นทางภาคตะวันตกเพิ่นก็ขนมาทางอีสานเฮานะครับผมตลาดหลักๆตลาดสารคามนะครับตลาดบ้านหันตลาดร้อยเอ็ดตลาดยโสธรนี่ตลาดวารินนี่ ชาวต่างชาติเพิ่นสิมาซื้อ ทางพุ่นเพิ่นก็ขนมาตีตลาดเว้าพื้นง่ายเนาะ อันนี้ตามที่ผมวิเคราะห์แล้วก็ได้ยินจากนายฮ้อยเพิ่นคุยกันนะครับผมเฮ็ดให้ ราคางัวของเฮาตกลงโดยเฉพาะงัวเนื้อพี่น้องโดยเฉพาะงัวเนื้อ อันนี้คือสาเหตุหลักสาเหตุหนึ่งที่ผม ได้พิจารณาวิเคราะห์เบิ่งนะพี่น้องเนาะ อีกสาเหตุหนึ่งพี่น้องนะครับกระแส ขาขึ้นของงัว ผ่านมาช่วงปี 2-3 ปี มันเป็นวัฏจักรนะครับผม บ่ว่า สินค้าการเกษตรนะครับผม หมูไก่ นะครับผมไข่ วัวควายพวกนี้จะเป็นวัฏจักรขึ้น 2-3 ปี ก็จะลงมา 2-3 ปีกว่าจะขึ้นอีก มันจะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนกันไป นะครับผมกระแสเริ่มตกนะพี่น้องผมเว้าถึงกระแสคำว่ากระแสนี่คือกระแสเริ่มตก โดยเฉพาะกระแสงัวงาม กระแสงัวบราห์มัน พี่น้อง ชาวงัวถ้าจำบ่ผิดในช่วง ย้อนกลับไป 4-5 ปีขึ้นหลัง สายหูมาแฮงพี่น้องสายหูมาแฮงตัวละแสน2 แสน3 แสนแล้วแต่นะครับผมสายหูเบิ่งตัวใดก็คืองาม งามราคาก็แพง วัวฮินดูบราซิลพี่น้องแพงแพงกว่าบราห์มันเฮา พอกระแสตกแล้วบราห์มันขึ้นมาบราห์มันขึ้นมาก็มาอยู่ 2-3 ปีขึ้นหลังนี่พี่น้อง เป็น2 แสนแสน3 แสนนะพี่น้อง ตัวซ้ำทุกมือนี่40,000 50,000นี่เป็นแสน2 แสนนะพี่น้อง ช่วง 2-3 ปีผ่านมา มันขึ้นจนถึงขีดสุดนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันก็เลยตกลงมาพี่น้อง มันเป็นวัฏจักรวงรอบมา ตกลงมา กว่าจะขึ้นอีกก็ประมาณปี 2 ปี 2 ปีละพี่น้องประมาณ นี่ก็เพิ่งผ่านมา เพราะฉะนั้นคนจะรอถ้ามีทุนก็พอได้ ผู้ใดรอบ่ได้ก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ นะก็จำเป็นอันนี้คือเว้าตามความคิดเห็นตามที่วิเคราะห์ที่ผ่านมานะพี่น้อง ตามข้อมูลที่ผ่านมาว่าวัฏจักรของราคา สินค้าการเกษตร โดยเฉพาะพวกสัตว์นะครับผมปศุสัตว์นี่มันจะขึ้นเป็นรอบเป็นวงเป็นวัฏจักรตามนี้ ขึ้น 2 ปี 3 ปี ลง 2 ปี 3 ปี ขึ้น 2 ปี 3 ปีขึ้นประมาณนี้เป็นวัฏจักร เพราะฉะนั้นลงแล้วก็ต้องมีขึ้นขึ้นแล้วก็ต้องมีลงนะพี่น้อง นี่เป็นวัฏจักรเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือว่าล่ะตลาดเนาะเฮากำหนดเองบ่ได้ ส่วนราคางัวเฮากำหนดเองได้อยู่แต่ว่าถ้าเฮากำหนดแล้วบ่มีคนซื้อ นะครับบ่มีพ่อค้ามาซื้อเพราะว่าเฮากำหนดไว้สูงตามที่เฮาต้องการมันบ่ได้เฮาก็จำเป็นก็ต้องถอยลงมา ก็เฮ็ดให้ราคามันตกลงนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้นะ <laughs> ช่วงนี้เฮาก็ต้องรอเนาะรอกระแสขึ้นมาอีกเทื่อนึง โดยเฉพาะงัวงามเพิ่นก็ตกหลายช่วงนี้พี่น้องราคาตกหลาย ถ้างัวเนื้อนะพี่น้องงัวเนื้อนี่ตกอยู่ก็บ่หลายเพราะว่าเขาคิดเป็นกิโลเนาะขายเป็นกิโลเขา ตีราคาตามเนื้อนะพี่น้องเพราะฉะนั้น กระแสมันบ่ได้ขึ้นตามกระแสบ่ได้ลงตามกระแสงัวเนื้อนี่จะยืนพื้น ปกติจะบ่ขึ้นบ่ลงปานใดนะครับพี่น้องจะบ่กระทบ ส่วนงัวประเภทงัวเลี้ยงงัวสวยงามงัวพัฒนาสายพัฒนาจะได้รับผลกระทบตามกระแสนะครับพี่น้องความนิยมเนาะ อันนี้ก็มาพูดมาคุยให้ฟัง นะครับผม สายเทานะครับพี่น้องช่วงหนึ่งสายเทากับมีราคาเด้พี่น้อง งัวแดงนี่จะบ่ค่อยมีราคาต่อมามานิยมงัวแดงงัวแดงราคาหลายโตเท่ากันงัวแดงราคาแพงกว่างัวเทาสายเทานี่คือกระแสพี่น้องความชอบความนิยม นี่คือวัฏจักรมันไปจังซั่นบ่แน่สักมื้อหนึ่งสายเทาอาจจะมาดีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ เว้าให้ฟังพูดจาภาษางัวเนาะคุยกันโซชิเลกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พามาตลาดแล้วก็ชมบรรยากาศไปนำพี่น้องคึกคักอยู่คนมาซื้อมาขายก็หลายอยู่เด้พี่น้อง แต่เฮ็ดจังไดมันก็กระแสเนาะราคามันส่ำนี้เฮาก็ ต้องยอมรับไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะลางคนก็ว่า เกิดจาก งัวมันหลายความต้องการขายหลายอันนั้นก็เป็นปัจจัยอยู่พี่น้องเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งผมกำลังจะเว้าว่าปัจจัยที่3นี่ก็คือ งัวหลายเลี้ยงไว้หลายสะสมไว้หลาย หลายมาจากไสมาจากรอน่ะพี่น้องเนาะรอต่างคนต่างรอบ่ทันขายเก็บไว้ต่างคนต่างรอมาอั้นมาว่าง่ายซะ เพราะอั้นจังได๋มันก็บ่ขึ้นบ่ขึ้นแล้วมันเกิดหลายแล้วพี่น้องหลายก็ต้องการปล่อยเพราะต้องการขายออกไปมันหลายที่พี่น้องบัดนี้เอามาตลาดมันหลาย พอความต้องการน้อย ความต้องการจะซื้อนี่น้อยความต้องการขายมันหลาย อุปสงค์อุปทานน่ะพี่น้องตามหลักเนาะตามหลักเศรษฐศาสตร์เพิ่นอุปสงค์อุปทาน คนอยากซื้อน้อยคนอยากขายหลายราคามันก็ตกนะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ราคามันตกได้นี่คือสาเหตุที่3เนาะพี่น้อง ย้ำอีกเทื่อนึงหนึ่ง กระแสมาว่างัวจากต่างชาติเข้ามาทะลักเข้ามาเฮ็ดให้ ต่างชาติหรือทางตะวันตกนะพี่น้องราชบุรีแน่กาญจนบุรีแน่ทางพุ่นเพิ่นเลี้ยงงัวไล่ทุ่งมาเพิ่นก็เอามาขายบ้านเฮา เพราะว่าเป็นหยังคือเอามาขายบ้านเฮาเพราะว่าพ่อค้าต่างชาติเข้ามาซื้ออยู่ แถวตลาดภาคอีสานโดยเฉพาะตลาดร้อยเอ็ดเห็นทุกสัปดาห์เลยพี่น้องทุกวันเสาร์เห็น สังเกตง่ายๆเลยพี่น้องเว้าบ่คือเฮาปานใดนะประมาณนั้นผมนี่สังเกตนะครับพี่น้องเห็นทุกเสาร์เลยพี่น้องจังหวัดร้อยยโสธรนะครับตลาดยโสธรที่ผมประจำอยู่ก็เห็นทุกอาทิตย์คือกันทุกวันอังคารก็เข้ามานี่คือสาเหตุหนึ่งคืองัวต่างชาติหรืองัวทางตะวันตกนี่เข้ามาหลาย มาขายเพื่อขายให้พ่อค้าต่างชาติเฮ็ดให้ งัว ท้องถิ่นเฮา ก็ตีตลาดสู้เขาบ่ได้เพราะว่าราคาเขามาถูกเนาะเขาซื้อเป็นชุดมา เขาไล่ทุ่งนะครับต้นทุนมันน้อยเฮาเลี้ยงอยู่คอกต้นทุนมันหลายนะพี่น้องนะครับผมราคามันก็เลยต่างกันนะพี่น้องนี่ผมว่าสาเหตุที่1สาเหตุที่2ก็คือกระแสนะพี่น้อง วัฏจักรของงัวขึ้นตามกระแสลงตามกระแสเป็นวัฏจักร2ปี3ปีขึ้น2ปี3ปีลงนะครับตกลง อันนี้คือสาเหตุที่2ผมวิเคราะห์เบิ่งสาเหตุที่3ก็คือ อุปสงค์อุปทาน การอั้นไว้ถ้าขายราคาแพงแต่ว่าอั้นจังได๋มันก็บ่อยู่นะพี่น้อง ที่นี่ต้องการขายหลาย ทะลักออกมางัวทะลักสู่ตลาดหลาย ก็เฮ็ดให้ราคามันตกได้นะพี่น้อง นี่ตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยผมว่าวิเคราะห์เบิ่งแล้วมันก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเนาะเฮ็ดจังได๋เฮาชาวงัวเฮาก็อดทนผู้ใดอดบ่ได้ก็ยอมขายเป็นบางส่วนไปซะก่อนพี่น้องก็รอไปอีกเนาะถ้าผู้ใดมีพอมีต้นทุนนะครับผมก็ อั้นไว้ อดไว้เลี้ยงไปซะก่อนเลี้ยงก็ลดต้นทุนแน่นะพี่น้องลงเนาะลดต้นทุนประคองไว้นะพี่น้องประคองตัวเองไว้หรือผู้ใดอั้นบ่ได้อดบ่ได้ก็ขายออกไปบางส่วนนะพี่น้องอย่าฝ่าขายบดนะครับผมเพราะว่าราคาจังได๋มันก็ขึ้นพี่น้อง ถ้าผมว่าตามวัฏจักรจังได๋มันก็ต้องขึ้นแต่ก็ต้องอาศัยเวลาเนาะ ถ้าจะให้ขึ้นเร็วๆนี่ก็คือสิยากอยู่ผมเบิ่งกระแสแล้วพี่น้องเนาะ หรือหลายๆท่านมีความคิดเห็นจังใดก็ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้องเนาะโซกันเข้ามาเบิ่งนะครับอันนี้บ้านสมหวังวัวงามวิเคราะห์ตามประสบการณ์ นะครับผมตามความคิดเห็นของตัวเอง บ่ได้ยึดหลักใดๆทั้งสิ้นพี่น้องก็บ่ได้ยืนยันว่ามันแม่นจริงตามที่ผมเว้าอันนี้คือการวิเคราะห์เนาะพี่น้องเนาะวิเคราะห์ของแต่ละคนอาจจะต่างกันเนาะผู้ใดวิเคราะห์เป็นจังใดก็ลองเบิ่งพี่น้องวิเคราะห์มาเบิ่ง นะครับโซชิเลเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา ว่ามื้อนี้ให้ชมบรรยากาศ สนามชมภูบุตรว่ามีงัวหน่อยงัวหลายงัวสายได้แน่นี่ให้เบิ่งนะพี่น้อง สายสวยงามก็มีพี่น้องแม่พันธุ์ก็มีแม่คอกแม่ค่ายก็หลาย มื้อนี้บ่ได้เปิดราคาให้ชมบรรยากาศไปแล้วก็สายเนื้อหลายเด้อพี่น้องสายเนื้อก็หลาย
แม่บัก 50
นะครับผมสายเนื้อก็หลาย คนมาซื้อหลายบ่หลายอยู่เด้อพี่น้อง คนมาซื้อไปเลี้ยงอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับของก็มียังมีอยู่เพราะว่าบางคนถือโอกาสว่างัวลง งัวราคาลงลดลงพอซื้อไปเลี้ยงเพิ่นก็ไปซื้อเก็บสะสมไว้ รอราคาก็ยังมีอยู่หลายอยู่เด้อพี่น้อง
ใหญ่
ก็ถือว่าผู้ใดซื้อช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคล่ะพี่น้องคนไปซื้อ นะครับก็ฝากไปซื้อถ้าผู้ใดต้องการจะเลี้ยงเนาะราคามันถูกพี่น้องซื้อไว้ เพิ่นบอกว่านะครับผมเพิ่นบอกว่าเวลาซื้องัวให้ซื้อตอนราคาลงนี่ล่ะ ตอนถ้าจะขายงัวก็ให้ขายตอนราคามันขึ้นนะครับผมเพิ่นว่าประมาณนี้มันก็แม่นอีหลีแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮารอเฮ็ดจังได๋ล่ะมันสิขึ้น <laughs> รอยามใดก็รอไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ว่าบ่เป็นเนาะอ่ะนี่ก็พาชมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะราคาตัวนี้นี่ถ้าช่วงก่อนนี่ราคา เป็นแสนนี่พี่น้อง โดยเฉพาะถ้าท้องแล้วนี่เป็นแสนแต่ทุกมื้ออยู่ตลาดนี่ 39,000 40,000 ประมาณนี้เด้พี่น้องนี่ราคาแม่พันธุ์บักใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อย นี่คือราคางัวทุกมื้อนี้พี่น้องถ้าผู้ใดพอมีเงินก็ไปซื้อไว้เนาะพี่น้องเนาะซื้อเข้าคอกเข้าฟาร์ม เอาไว้เป็นแม่คอกแม่ขายได้เลยตัวน้อยๆแต่ก่อนนี่ก็ 40,000 50,000เด้พี่น้อง ทุกมื้อนี่ก็ 20,000 กว่านะครับผมพี่น้องนี่ตัวไร่ละ 20,000 กว่าประมาณนี้ได้ราคา นะนี่อยู่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ราคาบ่แพงนะครับผมผู้ใดสนใจก็ไปชมเบิ่งตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดชมภูบุตรเพิ่นเปิดทุกวันเสาร์ ตลาดเพิ่นก็อยู่ติดถนนใหญ่แหละพี่น้องสายรอบเมืองนะครับผมสายรอบเมือง ถ้ามาจากยโสธรก็มาถึง แยกไฟแดงแยกแรกเลยก็เลี้ยวซ้ายมาพี่น้องเลี้ยวซ้ายมา ประมาณ500เมตรนะก็ถึงตลาดเพิ่นไปยูเทิร์นมายูนึงแหละพี่น้องยูเทิร์นเดียว ก็มาจอดหน้าสนามเลยหน้าตลาดเพิ่นเลยใกล้ๆ ถ้ามาจากสารคามก็มาทางยูเทิร์นล่ะคือโทษมาทางสายรอบเมืองคือกันล่ะพี่น้อง มาสายรอบเมืองคือกันมาก็มาเลี้ยวขวา มา เกือบถึงไฟแดง แยกไป ยโสธรนั่นแหละครับผมก็อยู่ซ้ายมือตลาดเพิ่นอยู่ซ้ายมือขันมาทางสารคามมาทางกาฬสินธุ์ก็ มาแยกนี่แหละครับผม แยกยโสธรถ้าเลี้ยวซ้ายยโสธรเลี้ยวขวาเข้าร้อยเอ็ดแต่ว่าเฮาบ่เข้าเฮาตรงมาก็ประมาณ500เมตรเนี่ยก็ไปยูเทิร์นถ้ามาจากกาฬสินธุ์พี่น้องไปมาสะดวกอยู่ติดถนนใหญ่เลยพี่น้องตลาดเพิ่นใหญ่ สายงัวก็หลายสายควายก็หลายพี่น้องเป็นตลาดใหญ่ตลาดที่พ่อค้า มาหลายนะพี่น้องนะครับนายห้างมาหลายนะครับผม อันนี้คือถ้าผู้ใดต้องการมาชมนะครับผมมาง่ายสะดวกดี นะพี่น้องเพิ่นเปิดทุกวันเสาร์ นะครับผม พูดคุยกันเนาะพี่น้องพาเลาะชมแล้วก็เว้าไปนำคุยไปนำ ราคางัวเป็นจังใดซุมื้อนี้ <laughs> ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อซอยกันเนาะซอยกันคุยซอยกันวิเคราะห์ เฮาชาวงัวนำกันพี่น้องมีประสบการณ์ว่าจังใดก็ว่ามาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมวิเคราะห์ไปนะครับผมอาจจะจริงบ้างบ่จริงบ้างก็ ลองฟังไว้เนาะพี่น้องเนาะผมก็ฟังเพิ่นมาวิเคราะห์ตามประสบการณ์นำแน่นะครับฟังจากนายฮ้อยเพิ่นมานำแน่นะวิเคราะห์เบิ่งนะครับผม ถามว่านายฮ้อยเพิ่นได้กำไรหลายบ่เพิ่นก็บ่ได้เด้พี่น้องราคางัวตกนี่บ่ได้ใครได้เด้ ถึงแม้จะซื้อมาถูกเพิ่นก็มาขายถูกอยู่เพิ่นก็บ่ได้ขายแพงครับบ่ เขาเอิ้นว่ามันบ่แล่นแหละเนาะราคามันบ่คึกคักล่ะพี่น้องก็เพิ่นก็บ่ได้หลายนะครับผม นี่นายฮ้อยก็จมคือกันล่ะผู้เลี้ยงก็จมเนาะ ก็ต้องรอไปเฮ็ดจังไดวัฏจักรมันมามันเป็นจังซี่เนาะ บรรยากาศก็คึกคัก อาทิตย์หน้าพี่น้องสิได้เปิดราคา นะพาพี่พาน้องชมนำแล้วก็เปิดราคานำชมงัวงามๆนำเนาะพี่น้องเนาะ เสี่ยวนี้ถือว่าราคางัวมันตกต่ำแล้วพี่น้องก็เลย พากันโซคิเลกันวิเคราะห์หาสาเหตุวิเคราะห์ว่า ชาวงัวเฮาเสียจังใดนะครับผมจึงสิอยู่ได้อยู่รอด นะครับผม ก็อันนี้ก็ ถ้าเฮาทุนหน่อยก็ปล่อยไปซะก่อนนะครับผมปล่อยไปบางส่วนจงไว้บางส่วนเนาะ ถ้าทุนหน่อยเนาะถ้าผู้ใดพอมีทุนพอสู้ไปได้ ก็โดยเฉพาะการลดต้นทุนการเลี้ยงแบบลดต้นทุนเนาะ เราเคยเลี้ยงหัวอาหารหลายๆเราก็ผสมแน่นะครับผมปล่อยน้ำแน่หาหญ้ามาเพิ่มแน่ ลดอาหารลงเฮาลดต้นทุนลงนะครับช่วงนี้ประมาณนี้ นะครับผม เฮ็ดจั่งใดหาวิธีการจัดการเนาะพี่น้องเนาะเพื่อรอราคาถ้าผู้ใดพอ มีทุนเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดบ่มีทุนตามที่ผมว่าก็ปล่อยไปบ้างเอามาเลี้ยงคอกเลี้ยงฟาร์มเอาทุนมาเลี้ยง คอกเลี้ยงฟาร์มตัวที่เหลือ ขายไปเพราะได้จัดการได้เนาะพี่น้องเนาะจัดการฟาร์มได้ รอราคาไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถามว่าจะขึ้นบ่ขึ้นแน่นอนแหละพี่น้องตามวัฏจักรของราคาแล้วมันจะขึ้นแน่นอนตามกระแส นะครับผม ในช่วงนี้งัวสายหู ก็กำลังนะครับตีกระแสขึ้นมาบ้างนะครับผมก็กำลังตีกระแสมาบ้างแต่ว่าก็ยังบ่ทันขยับนะผมก็บ่ทันขยับหรอก แต่ว่าก็เริ่มปล่อยออกมาสู่ตลาดออกมาโชว์โตงามก็มีคือเก่าแหละพี่น้องสายหูอินดูบราซิลนะครับผมผู้ใด เบิ่งตามเฟซตาม YouTube ก็เริ่มจะเห็นภาพหลายๆขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นกระแสบางเทื่อกระแสฮินดูบราซิลอาจจะ มาแทน บามันก็ได้นะครับผมแต่ว่าบามันถามว่าจะ เบิดไปบ่ครับมันก็จะขึ้นมาเป็น วงจรกลับขึ้นมาคือเก่านะครับโดยเฉพาะสายพัฒนา ขอให้เกษตรกรผู้เพิ่น เลี้ยงงัวแบบสายพัฒนากับพัฒนาไปเรื่อยพี่น้องพัฒนาไปเรื่อยอย่าท้อถอยเนาะ ตัวใดพอปล่อยก็ปล่อยเพื่อเลี้ยงคอกเลี้ยงฟาร์มคือผมว่าตัวใดพอเจ็บไว้เป็นแม่คอกแม่ค่ายพัฒนาต่อไปพี่น้อง รับรองราคามันจะขึ้นแน่นอนล่ะเนาะ รอไป ถามว่า ตลาดงัวตลาดควายนี่มีประโยชน์บ่มีประโยชน์เด้อพี่น้องมีประโยชน์หลายๆนะครับ มีประโยชน์หลายเพื่อ เป็นการแลกเปลี่ยนราคาล่ะครับพี่น้องถ้าบ่มีตลาดงัวตลาดควายนี่เฮาเลี้ยงไปก็บ่ฮู้จะไปขายไส บ่ฮู้จะขายให้ผู้ใดเนาะ มันยากนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเพิ่นเปิดตลาดขึ้นมานี่ถือว่าเป็นโชคดีของ เฮาชาวงัวชาวควายเลยพี่น้องเพื่อที่จะเป็นแหล่งเอาไปขายมีตลาดให้ขายแหละพี่น้องเลี้ยงมานะครับผม แต่ก่อนนี่จักสิขายผู้ใด นายฮ้อยมาให้ราคาเท่าใดก็ขายไปเฮาบ่ฮู้หม้องขาย แต่ว่าปัจจุบันนี้มีตลาดเปิดขึ้นหลายพี่น้องเนาะประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นแหน่ตลาดโพนทองผมเคยไปเทื่อนึงก็เป็นตะไปตะไปพี่น้องเนาะกว้างขวางดีนะครับผมบ่แออัดนะครับผมกับเข้าไป นี่ผู้ใดอยู่ใกล้โซนนึงก็ไปขายหั่นนะพี่น้องเนาะไปตลาดนายฮ้อยเพิ่นก็มาเฮาก็ขายถูกใจกันพอใจกันก็ขายกันไปบ่ทันพอขายใจบ่ทันจะขายก็บ่ขายนะประมาณนี้อยู่ใกล้บ้านนะครับผมบ่ได้เสียค่ารถค่าหยังหลาย ตลาดหนองพอกอันนี้ทุกวันจันทร์เพิ่นเปิดลืมโพนทองนี่เพิ่นเปิดทุกวันพุธเนาะพี่น้องเนาะเสาร์วันพุธเพิ่นเปิดถ้าหนองพอกอยู่ใกล้โซนทางนั้นพอเลขโพนทองเพิ่นก็ เชิญไปอยู่แนะนำไปอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ไปทุกวันจันทร์เนาะหนองพอกผู้ใดอยู่โซนอำเภอหนองพอกก็ไปหนองพอกได้พี่น้องไปขาย ไปเบิ่งก็ได้ไปชมซะก่อนก็ได้พี่น้องไปเบิ่งลาดเล่าซะก่อนก็ได้เนาะไปทางนั้นนะครับผมทางโพนทอง หนองพอกก็มาร้อยเอ็ดพี่น้องตลาดบ้านหันสารคามพี่น้องมีหลายตลาดผู้ใดใกล้โซนใดไปโซนนั้นพี่น้อง ถ้าทางยโสธรก็บ้านเชียงหวางยโสธรก็นี่ตลาดยโสธร ถ้าไปอำนาจก็ บ้านนายมพี่น้องตลาดบ้านนายม นี่ก็มีตลาดนัด อีกทางหนึ่งบ้านคำเตยเนาะพี่น้องเนาะทางกุดชุ่มทางไทยเจริญคำเตยนะพี่น้องก็มีตลาดงัวตลาดควายคือกัน นายมนี่ทุกวันอาทิตย์พี่น้องตลาดนายมอำนาจเจริญก็ทุกวันอาทิตย์ผู้ใดใกล้โซนนั้นก็ไปนะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นชาวงัวเฮาบ่อึดบ่อนขายดอกพี่น้องเนาะบ่อึดเลี้ยงมาบ่อึดบ่อนขายนะครับผม ใส่อีกหลายๆอยู่พี่น้องหลากหลาย ถ้าเป็น ศรีเกษกะอุทุมพรพิสัยบ้านสมปอยน้อยพี่น้องบ้านสมปอยน้อยกับตลาดใหญ่พี่น้องตลาดใหญ่แน่นคือกัน นะแต่โซนนั้นก็ไปทางนั้นเนาะ อำเภอราศีอำเภอมหาอำเภอคอว่างไปโซนนั้นก็ใกล้พี่น้องอุทุมพรพิสัย สมปอยน้อยอยู่แยกสมปอยน้อยนะพี่น้องก็ติดถนนใหญ่ทางไป
บ่พี่น้องก็ต่อรอง
อำเภอศรีสุวรรณ
งามอยู่
ทางไป
นะครับแต่ว่าแม่สาวยังหน่อยอยู่อายุบ่ทันหลายเดี๋ยวสายหูกระทบแน่พี่น้อง
สุพรรณบุรีทาง อยู่ติดถนนคือกันไปมาสะดวก นี่คือตลาดงัวตลาดควายหลายพี่น้องเนาะ เอาเลี้ยงมากะบ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีตลาดขายมีนะครับผม ส่วนราคานั้นก็ต้องรอไปก่อนตามผมวิเคราะห์เบิ่งนะครับผมจะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องผู้ใด มีข้อมูลดีๆผู้ใดมี
บวกเลยความสูงเพิ่น
ว่า ราคางัวช่วงใดมันสิขึ้นจังใด มีประสบการณ์จังใดก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะช่วยกันคอมเมนต์เข้ามา หลากหลายหลากหลายพี่น้อง
ให้ลูกดี ใส่พ่อแดงแดง
ประมวลว่าการตัดสินใจล่ะของผู้อยากขายเนาะถ้าอยากขายเฮ็ดจังไดสิขายช่วงใดก็สิได้ฮู้กันนะพี่น้อง นะครับ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สายเท่าอีกตัวหนึ่งที่ราคาถูกพี่น้อง ราคาโตซ้ำนี่30,000 กว่าบาทพี่น้อง นะ30,000 กว่าบาทบ่แม่นแม่น้อยได้แม่ใหญ่แม่สาวหัวโล้นธรรมชาติตัวนี้ก็20,000 กว่าบาท30,000 กว่าบาทประมาณนี้พี่น้อง บ่แม่นตัวน้อยตัวใหญ่อยู่นี่ราคาทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะราคาปัจจุบันงัว นะพี่น้อง คือคักอยู่พี่น้องคือคักเต็มสนามคือกัน นะผม หลายโซนนะครับผมหลายโซน มาพบกับมาพอพี่น้องกับฝากในบ้านสมหวังงัวงามพี่น้องเนาะสัปดาห์หน้าสิได้เปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตลาดชมภูบุตรหนองแกเป็นตลาดที่ใหญ่เนาะสำหรับมื้อนี้คงสิพบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ